ก่อนจะไปรับฟังคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนของช่องเราด้วยนะคะ องค์พระศรีอริยเมตไตรย ตอนนี้ท่านมาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ถอดความจากศิลาจารึก เช่นมหาวิหาร สวนมฤคทายวัน ประเทศอินเดีย สาธุอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระสัพพัญญูรู้แจ้งโลก ทั้งในอดีตและอนาคต ทรงมีเมตตากรุณาแก่สัตว์โลก เป็นล้นพ้น เมื่อครั้งพระองค์ดำรงพระชนมายุอยู่ได้ ตรัสแก่พระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เมื่อศาสนาตถาคตล่วงเลยไปถึงกึ่งพุทธกาล สัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดในยุคนั้นจะพบความลำบากทุกชาติทุกศาสนา ตามธรรมชาติอันหมุนเวียนของโลกที่หมุนไปใกล้ความแตกทำลาย แผ่นดินแผ่นน้ำจะลุกเป็นไฟ มนุษย์และสัตว์จะได้รับภัยพิบัติสารพัดทั่วทิศ คนในสมัยนั้น วงเล็บ คือปัจจุบัน จะมีวิสัยโหด ดุจกำเนิดจากสัตว์ป่าอำมหิต จะรบราฆ่าฟันกัน ถึงเลือดนองแผ่นดินแผ่นน้ำ ส่วนเวไนยสัตว์ผู้ขวนขวายในกุศลตามวัจนะของตถาคต ก็จะระงับร้อนไม่รุนแรง บ้านเมืองใดมีความเคารพยำเกรงในพระรัตนตรัยและคุณบิดามารดา เหตุร้ายภัยพิบัติจากเบาลง แต่ก็จะหนีกฎธรรมชาติไม่พ้น เริ่มแต่พระพุทธศาสนาล่วงเลย 2,500 ปีเป็นต้นไป ไฟจะลุกลามทางทิศตะวันออก หรือเอเชีย ไม่วัดวาอาราม สมณะชีพราหมณ์จะอดอยากยากเข็น ลูกไฟจะตกจากฟ้าเป็นเพลิงพลาน เหล็กกล้าจะทะยานจากน้ำ มหาสมุทรจะชอกช้ำ สงครามจะทั่วทิศ ศึกจะติดเมือง ทหารจะเป็นเจ้า ข้าวจะขาดแคลน ทั่วแคว้นจะอดยาก ผีขโมดป่าจะเข้าเมือง พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง จะหนีเข้าไพร ผู้เป็นใหญ่ มีอำนาจจะเรียกแมลงผีเสื้อเหล็ก นับแสนตัว มาปล่อยไข่เป็นไฟพลาน ยักษ์หินที่ถูกสาปมาเป็นเวลานาน จะตื่นขึ้นมาอาละวาดโลก ดินฟ้าอากาศจะแปรปรวน ตลิ่งจะพัง แผ่นอารยธรรมจะถล่มเป็นทะเล โลกมนุษย์จะดิ่งสู่ความหายนะ นักปราชญ์จะถูกทำร้ายให้สิ้นสูญ ในระยะนั้นศาสนาของตถาคตเสื่อมลงมาก พระพุทธบริษัทไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรม เชื่อคำของคนโกง กล่าวคำเท็จ ไม่เคารพหลักธรรมนิยม คนประจบสอพลอได้รับการเชื่อถือในสังคม ผู้มีศีลธรรม ประพฤติชอบ กลับไม่มีใครเคารพยำเกรง พระธรรมจะเริ่มเปล่งแสงรัศมีฉายส่องโลกอีกวาระหนึ่งก็ต่อเมื่อมีพระธรรมิกราชโพธิญาณบังเกิดขึ้นอยู่ในความอุปถัมภ์ของพระเถระผู้ทรงธรรมฤทธิ์ทั้งสองพระองค์สถิตณเบื้องตะวันออกของมัชฌิมประเทศหรือชนบทจะเสด็จมาเสริมสร้างศาสนาของตถาคตให้รุ่งเรืองสืบไปถึง 5,000 พระวรรษา ดูก่อนอานนท์เวลานั้นพ้นโลกเหลือน้อยคำทำนายของตถาคตนี้ย่อมยังเวไนยสัตว์ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทผู้ใดรู้แล้วไม่เชื่อนับว่าเป็นกรรมของสัตว์โลกที่ต้องสิ้นสุดไปตามกรรมชั่วของตน ผู้ใดปรารถนารอดพ้นจากภัยพิบัติให้รักษาศีล5ประการเจริญเมตตากรุณาประกอบสัมมาอาชีพมีใจสันโดษรู้จักพอไม่หลงมัวเมาอำนาจและลาภยศตั้งใจประพฤติตนตามคำสอนของตถาคตให้มั่นคงจึงจะพ้นอันตรายในยุคกึ่งพุทธกาล หลวงปู่ซิมพุทธาจาโร แต่พระศรีอริยะนี้ไม่มีใครรู้แหละว่าท่านไปอยู่สวรรค์หรือเมืองคนเดียวนี้มีผู้รู้อยู่ผู้หนึ่งคือหลวงปู่จามท่านอยู่โน่นจังหวัดมุกดาหารท่านมหาอาตมาหลวงปู่ซิมที่เทศอยู่นี่แหละว่าพระศรีอานท่านมาเกิดแล้วนะ หลวงพ่อว่าอย่างนั้นอ้าวแล้วเกิดที่ไหนล่ะ ท่านไม่บอกอาจารย์จามท่านก็ไม่บอกแต่ว่าเกิดแล้วท่านว่าอย่างนั้นมาเกิดเป็นคนไม่รู้จังหวัดไหนล่ะท่านปิดไว้ไม่มีใครรู้รู้แต่หลวงปู่จามองค์เดียว อันนี้เป็นเรื่องของพระศรีอริยเมตไตรโยโพธิสัตว์ไม่มีใครรู้มีแต่หลวงปู่จามองค์เดียวรู้คนเดียวพูดคนเดียวว่าคนเดียวคนอื่นไม่เห็นด้วยเพราะไม่เห็นตัวถ้าหากว่าท่านจะมาอยู่จำพรรษาวัดถ้ำผาปล่องก็คงจะไม่มีใครรู้เพราะว่าพระศรีอานในเวลานี้ก็ยังไม่มีรัศมี6ประการจะเป็นคล้ายๆคนเราธรรมดาอาจจะเป็นผู้ที่บำเพ็ญบารมีมีกิริยามารยาทเรียบร้อยจึงจะได้เป็นพระศรีอริยเมตไตรโยโพธิสัตว์อย่าว่าแต่มาเกิดที่นู่นที่นี่ถ้าหากสมมุติว่าท่านมาจำพรรษาวัดถ้ำผาปล่องเราทุกคนก็ไม่รู้เพราะท่านก็ไม่บอกใครถ้าไปบอกแล้วไม่มีเวลาหลับเวลานอนละเขาคงจะเอาดอกไม้ธูปเทียนมาขอไหว้หน่อยเถิดเจ้าพระคุณได้เวลาตรัสรู้แล้วก็ให้มาโปรดเอาข้าพเจ้าเป็นคนแรกจะว่าอย่างนั้น พระศรีอริยเมตไตรยหรือพระเมตไตรยหรือที่นิยมเรียกว่าพระศรีอานเป็นพระโพธิสัตว์ผู้ที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ห้าและองค์สุดท้ายแห่งภัทรกัปนี้พุทธศาสนิกชนเชื่อว่าเมื่อศาสนาของพระโคตมะพุทธเจ้าสิ้นสุดไปแล้วโลกจะเข้าสู่ยุคแห่งความเสื่อมถอยอายุขัยของมนุษย์ลดลงจนเหลือ10 ปีก็เข้าสู่ยุคมิตรสัญญีผู้สลดใจกับความชั่วก็หันมารวมกลุ่มกันทำความดีจากนั้นอายุขัยเพิ่มขึ้นถึง1 อสงไขยปีแล้วจึงลดลงอีกจนเหลือ 80,000 ปีในยุคนี้จะมีพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญบารมีครบ80 อสงไขยแสนมหากัปลงมาตรัสรู้เป็นพระเมตไตรพุทธเจ้า พุทธพยากรณ์เกี่ยวกับพระศรีอริยเมตไตรยพบในงานเขียนของทุกนิกายของศาสนาพุทธดังเช่นหลักฐานจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 11 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 3 ทีฆนิกาย ปาฏิกวรรค จักกวัตติสูตรซึ่งเป็นพระไตรปิฎกของพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทโดยถือกันว่ารักษาเนื้อหาได้สมบูรณ์ที่สุดในบรรดาทุกนิกายดังนี้ ดูกรภิกษุทั้งหลายในเมื่อมนุษย์มีอายุ 80,000 ปีพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าเมตไตรจักเสด็จอุบัติขึ้นในโลกพระองค์เป็นอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกพระธรรมเหมือนตถาคตอุบัติขึ้นแล้วในโลกในบัดนี้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชาจรณะไปดีแล้วรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกพระธรรมพระผู้มีพระภาคพระนามว่าเมตไตรพระองค์นั้นจักทรงทำโลกนี้พร้อมเทวโลกมารโลกพรหมโลกให้แจ้งชัดด้วยพระปัญญาอันยิ่งด้วยพระองค์เองแล้วทรงสอนหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ให้รู้ตามเหมือนตถาคตบัดนี้ทำโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตถาคตเองแล้วสอนหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ให้รู้ตามอยู่พระผู้มีพระภาคพระนามว่าเมตไตรพระองค์นั้นจักทรงแสดงธรรมงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์ บริบูรณ์สิ้นเชิง เหมือนตถาคตในบัดนี้ แสดงธรรมงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์ บริบูรณ์สิ้นเชิง พระผู้มีพระภาคพระนามว่าเมตไตรพระองค์นั้นจักทรงบริหารภิกษุสงฆ์หลายพัน เหมือนตถาคตบริหารภิกษุสงฆ์หลายร้อย ในบัดนี้ฉะนั้น ประวัติ เมื่อย้อนไปในยุคของพระสิริมัตตพุทธเจ้า พระศรีอริยเมตไตรย เสวยพระชาติเป็นพระมหากษัตริย์ พระนามว่าพระเจ้าสังขจักร แห่งนครอินทปัตถ์ วันหนึ่งทรงทราบว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาใกล้ๆเมืองอินทปัตถ์ ทรงดีพระทัยยิ่งจึงรีบเสด็จไปด้วยพระบาท เพียงหนึ่งวันพระบาททั้งสองก็แตกช้ำ วันที่สามพระชงก็แตกยับ พระโลหิตนอง วันที่สี่ไม่สามารถเสด็จต่อไปได้ แต่ด้วยพระวิริยะและจิตมุ่งมั่นที่จะเข้าเฝ้า จึงกระเถิบไปด้วยพระอุระ พระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยญาณทิพย์ จึงทรงจำแลงพระวรกายมาเป็นมานพหนุ่มขับเกวียนมา จะพาไปถึงที่พำนักของพระพุทธเจ้า พระอินทร์และมเหสีทั้งสี่ได้แปลงเป็นหญิงชายนำห่อข้าวทิพย์และน้ำทิพย์มาให้เสวย เมื่อพระองค์หายบอบช้ำก็เสด็จไปในพระวิหาร เพียงแรกพบพระพุทธเจ้าก็ทรงสลบลงด้วยความปลื้มปิติ เมื่อฟื้นพระวรกายจึงตรัสว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า และมิได้ตรัสอะไรได้อีก ด้วยความยินดีพระทัย พระองค์ขอสดับธรรมของพระพุทธเจ้าเพียงบทเดียว เพราะไม่มีสิ่งใดถวายบูชาพระธรรมเทศนา จึงทรงตัดพระเศียรหรือศีรษะด้วยพระนขาหรือเล็บ ถวายเป็นพุทธบูชา พระประวัติของพระเมตไตรที่มีบันทึกในเอกสารต่างๆ เช่น อนาคตวงศ์สรุปได้ว่าพระโพธิสัตว์จะจุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตมาถือปฏิสนธิในตระกูลพราหมณ์ในครรภ์ของนางเมตไตรภรรยาของสุพรหมพราหมณ์ปุโรหิตของพระเจ้าสังขจักรแห่งเกตมดีนคร เมื่อประสูติได้มีนิมิต32ประการแล้ว ก็บังเกิดปราสาทสามหลังเพื่อเป็นที่ประทับ เมื่อพระชนมายุ 8,000 ปี ทอดพระเนตรเห็นนิมิตทั้งสี่ จึงทรงพอพระทัยในการบวช เสด็จขึ้นไปสู่ปราสาท ปราสาทก็ลอยขึ้นสู่อากาศ แล้วมาลงที่ใกล้โพธิมณฑล ท้าวมหาพรหมอัญเชิญอัฐบริขารมาถวาย พระโพธิสัตว์ทรงเอาพระขันแก้วตัดพระเมาลี ทรงรับเครื่องอัฐบริขารที่ท้าวมหาพรหมนำมาถวาย ผนวดแล้วบำเพ็ญเพียร มีคนบวชตามเป็นอันมาก พระโพธิสัตว์ประทับนั่งเหนืออปราชิตบัลลังก์ในปฐมยาม ทรงบรรลุบุพเพนิวานุสติญาณในมัชฌิมยาม ทรงทำให้แจ้งทิพยจักษุญาณในปัจฉิมยาม ทรงพิจารณาปัจจยาการ 12 ประการในเวลารุ่งอรุณ ทรงบรรลุซึ่งพระสัพพัญญุตญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใต้ต้นกากะทิง พระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้ามีพระฉัพพรรณรังสีจากพระวรกายทำให้สว่างไสวทั้งกลางวันและกลางคืน คนทั้งหลายอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ บริโภคข้าวสาลีที่เกิดจากพุทธานุภาพ ยุคพระศรีอาน พระศรีอริยเมตไตรยจะมาเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งมาในอนาคต โลกนี้จะมีความสุขสงบ และพระศาสนาจะมีความรุ่งเรืองกว่าพระศาสนาของพระพุทธเจ้าในองค์ปัจจุบัน ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าจะมีอริยบุคคลมากกว่า และประชาชนจะมีความสุขอย่างยิ่ง คือจะไม่มีเรื่องร้อนใจเลย ทุกคนพอใจในความเป็นอยู่ ไม่มีการเบียดเบียน ตอนนอนไม่ต้องปิดประตูก็ได้ บ้านเลยไม่ต้องทำประตูก็ได้ เรื่องคนร้ายหรือขโมยก็จะไม่ต้องกลัว แล้วก็คนจะเป็นคนดีเหมือนกันหมด ไม่มีใครพาล จนกระทั่งลงจากบ้าน ก็ไม่มีใครจำได้ว่าใครเป็นใคร เพราะมันดีเหมือนกันหมด มันสุภาพเหมือนกันหมด มันสวยเหมือนกันหมด จนเมื่อกลับเข้าบ้าน จึงจะจำได้ว่า นี่คือภรรยาของเรา นี่คือสามีของเรา นี่คือลูกของเรา และต้องการอะไรก็ได้ มันมีต้นไม้พิเศษที่เรียกว่าต้นกัลปพฤกษ์อยู่ทุกทิศ อยากได้อะไรก็ไปขอที่ต้นไม้ จะสะดวกสบาย แม้แต่การคมนาคม การไปการมา จนว่าน้ำในแม่น้ำนั้นจะไหลลงข้างหนึ่ง จะไหลขึ้นข้างหนึ่ง เพื่อจะสะดวกต่อการใช้เรือ อยู่กันเป็นผาสุก ไม่มีอันธพาล ทุกอย่างได้อย่างใจ ผู้ถูกอ้างว่าเป็นพระศรีอาน แม้พระศรีอริยเมตไตรยจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการ แต่ปัจจุบันศาสนิกชนในหลายๆศาสนาก็เชื่อและอ้างว่าผู้นำทางศาสนาของตนเป็นพระศรีอริยเมตไตรยที่พระโคตมะพุทธเจ้าได้ทรงพยากรณ์ไว้ เช่น 1. คริสตศาสนิกชนบางกลุ่มเชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรยคือพระเยซู 2. ชาวมุสลิมบางกลุ่มเชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรยคือนบีมูฮัมหมัด 3. ชาวชีอะห์บางคนเชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรยคืออิหม่ามมะดี 4. ผู้นับถือศาสนาบาไฮเชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรยคือพระบาฮาอุลลอฮ์ 5. ผู้นับถือลัทธิอนุตตรธรรมเชื่อว่าพระภาคหนึ่งของพระศรีอริยเมตไตรยคือพระธรรมาจารย์ลู่จงอี 6. ผู้นับถือลัทธิสหชโยคะเชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรยคือศรีมาตาจีนิรมลาเทวี